สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาขายของกันนะ ก็จะเป็นของที่เราจะขายในวันนี้ ก็จะเป็นพวกของเล่นนะคะ แล้วก็ของใช้แล้วก็อะไรต่างๆตุ๊กตาหน้าเล่น นี่นะคะ ก็จะเป็นช่องทางการติดต่อเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็น Facebook นะคะยานวดีวงศาเพื่อไปดูรูปภาพ อันนี้ก็ อินสตาแกรมหนึ่งนะคะยานวดีวงศาแล้วก็ แล้วเบอร์โทรนะคะ อันนี้ไม่จริงๆก็ห้ามโทรมานะ คือไม่ค่อยมีเวลานะคะ นี่เป็นชื่อร้านเรานะคะ
มาถึงนานหรือยังครับแม่
เมื่อเย็น
ก็คือตัวนี้มันจะหลุดออกมา
นั่งเครื่องกลับมา
นี่ค่ะ
แล้วทำไมอยู่มืดๆแบบนี้ล่ะครับ
อย่างนี้นะคะ
จะสนใจทำไมล่ะ
ก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะก็
มีเรื่องอื่นทำให้จะสนใจแม่
นี่นะขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เล่นไลน์นะแล้วก็
กินข้าวมายัง
คือถ้าเล่นไลน์ว่าไลน์เสียนะคะก็เลยไม่ได้เล่น
กินก๋วยเตี๋ยวมาหน้าปากซอยครับ แล้วแม่
ก็นี่นะ ก็ขออภัยที่แสงไม่มีนะ แล้วก็เสียงรบกวนเยอะมาก
งั้นเดี๋ยวผมขึ้นห้องก่อนนะครับ
ตอนนี้นะคะไปดูของเราได้แล้วเนาะ ก็ถ้าใคร ในใบนี้ไม่ใช่นะคะ ก็ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนะ ค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นไข่ดาวนะคะของเว้นทอยแล้วก็
แล้วธีรพัฒน์ที่พูดถึงอยู่ไหนคะ ไม่ได้คุยกันเรื่องนั้น
เอ้ยไม่ใช่ของสวิตทอยนี่นะ
ฉันก็ได้แต่ว่าลูก รันหัวรัน
เป็นไข่ดาวเหลือแค่1 ชิ้นเท่านั้นนะคะ
ยิ่งด่าว่ายิ่งต่อต้าน
ขออนุญาตบีบนะคะ
ลูกชายฉันต้องใช้น้ำเย็นเข้าลูกกระทงอยู่
อาจจะดูดำๆหน่อยนะ เพราะว่าแสงไม่เพียงพอค่ะ
ธีรพัฒน์เขาคงจะรักผู้หญิงคนนั้นมาก
กล้องนี่
ถึงยอมหนีแม่
ไม่เห็นชัดเลยนะเพราะว่า
และตามให้พ่อมากรุงเทพ
อันจริงสวยงามมาก ตัวนี้นะคะราคา 25 บาทนะนำเข้ามาเพียง1ชิ้นชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะ
รัก ยังเป็นที่
ใหญ่มากเท่าอุ้งมือเราเลย
ต้องทำให้ใช้มารยาหญิงล้านเล่มเกวียนออดอ้อนที่รักใคร
ค่ะยังไงนะคะ อย่าลืมมาซื้อกันชิ้นนี้ด้วย
ลูกสาวฉันเทียบไม่ได้เลยนะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็น
ขอดูอย่างมีหน่อยสิรจนา
กระปุกออมสินนะคะ ตัวนี้เป็นของแถมมาก็เลยเอามาขายให้ ตัวนี้นะคะ ราคา
ค่ะคุณป้า
50 บาทนะ ก็คือตัวนี้เราไม่เอาแล้วนะคะ
ป้าอย่าต่อว่า
เพราะว่า
นะคะ
กระปุกออมสินเยอะมากแล้วตัวนี้ก็เลยจะเอามาขายให้นะ
นะคะ หวั่นใจ
ก็เดี๋ยวเราจะ
ขับรถไปส่ง
ใส่ถุงใส่แพ็กเกจไว้ให้อย่างนี้เลยนะคะ
ป้า ด้วยนะคะ
ตัวนี้ราคา50 บาทนะ
โอ้ลูก
เดี๋ยวไปดูอันต่อไป
หนูเป็นกุลสตรีแบบนี้ก็ดีแล้ว
ค่ะ ก็จะเป็นกล่องเพลงนะคะ
ป้าทำให้ธีรพัฒน์ไม่ได้ว่าใครเป็น
กล่องเพลงอยู่ในนี้นะ
แท้
เราไม่สามารถเปิดออกมาได้ให้ดูนะ
ค่ะ ป้า
เพราะว่านี่จะเป็นที่หมุนนะ
แม่ตอบตรงนี้เลยค่ะ
ตรงหมุนมันจะอยู่ตรงเนี้ย
ป้ารู้ลูก หนู
หมุนแล้วมันจะเป็นเพลงนะเพื่อนๆมีสีชมพูกับสีม่วงนะคะ
ดี แต่เมื่อ ใจป้าแล้ว
เข้ามา2ชิ้นนะ แล้วนอกนั้นก็เข้ามา1 ชิ้นกันหมดเลยอะ
ก็นั่งผมจากดอกบัว ขอเวลาให้ป้าจัดการกับปัญหาชีวิตนะ
เสียใจมาก เป็นตุ๊กตา AIS นะ
ค่ะคุณป้า
ค่ะนี่นะคะก็เป็นสินค้าทั้งหมดที่ขายนะ
ป้าคิดดาวจากนี้สินะคะ
ก็ถ้าหมดแล้วหมดเลยนะ ไม่ได้ไม่นำเข้ามาอีกเนาะ นี่มีเท่านี้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะแนะราคาอีกรอบ 25 บาทนะคะ
ว่า
ราคา 50 บาทนะคะ อันนี้ราคา 100 บาทนะ ขอโทษทีเมื่อกี้ไม่ได้บอกราคา นี่นะคะ ช่องทางการติดต่อเลยค่ะ
เฮ้ยจ่ายเท่านี้นะ
ก็ยังไงนะคะ อย่าลืมสนใจติดต่อได้เลยนะคะ ก็อย่างนี้นะคะ อย่าลืมไปสั่งกันด้วยนะ ถ้าหมดแล้วหมดเลยนะ ก็ยังไงก็สามารถไปสั่งกันได้ที่ Messenger เลยนะคะ อันนี้ดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ยานวดีวงศา ค่ะเบอร์โทรนี้นะคะ ถ้าใครไม่จำเป็นจะโทรมาก็ไม่นะคะ ก็นี่นะคะ รับโอนแบบ รับโอนแบบ รับโอนเงินแบบ True Wallet เติม True Wallet นะคะ แต่ว่าไม่รับบุญเติมนะ ก็ แล้วก็ธนาคารอื่นๆนะคะ ก็ จะส่งมีส่งแบบลงทะเบียน30 SMS 50นะ ก็ตัวนี้นะคะ ถ้าใครสนใจอย่าลืมสั่งกันด้วยนะ ก็ยังไงบ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเราจะลงรูปให้ดูด้วย